ผมว่ามันเป็นหนังที่ ก็เป็น passion ของพี่เจแปนนะ ถ้าเขาเลือกเกิดได้เขาคงอยากเกิดยุคนั้นนะผมไม่อยากพูดคำว่าเขาแบบเขาแก่นะ แต่ว่าแบบเขาแค่แบบเหมือนเขามี passion อะไรกับยุคที่มันแบบไทยเดิมหน่อยๆอะก็ภาพยนตร์เรื่องนี้พูดถึงในยุคกฎหมายที่ห้ามประชาชนทั่วไปเนี่ยเล่นดนตรีไทย แต่ว่าภายในมันก็จะเป็นหนังที่ค่อนข้างมีความอารมณ์ดีอยู่ในนั้นถ่ายจริงมันยากสำหรับผมตอนที่มันเป็นทหารเนี่ยแหละฮะ คือผมว่าถ้าไม่ใช่คนถ้าเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่พี่เจแปนก็คงไม่มีใครเอาผมมาเล่นเป็นทหารหรอก ผมดูไม่ไม่เป็นทหารเลยก็ยากสำหรับผมเหมือนกันนะแบบพวกดนตรีไทยเพราะเราไม่ได้เราไม่ได้ฟังเยอะแล้วเราไม่ไม่ได้เล่นดนตรีไทยด้วยครับบ้าๆหน่อยมีแต่คำด่าทั้งนั้นเลยนะเนี่ยก็มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออรักจริงแล้วกันแบบปากไม่ค่อยตรงกับใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยมันจะกระจี้จังเลยไม่รู้เหมือนกัน
ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดมือระนาดอันดับหนึ่งของโลกณบัดนี้
สวัสดีนะครับแฟนๆ TODAY Play นะครับก็ผมก้าวนะครับจิรายุ ล่องมณีนะฮะผมก็รับบทเป็นผู้พันเผ่านะครับในภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยครับก็ภาพยนตร์เรื่องนี้พูดถึงในยุคที่ประเทศไทยนะครับมีกฎหมายที่ห้ามห้ามประชาชนทั่วไปเนี่ยเล่นดนตรีไทยคือเหมือนเป็นกฎหมายที่เขาทำขึ้นมาเพื่อความต้องการบางอย่างซึ่งจริงๆแล้วมันขัดกับความเป็นดนตรีไทยที่มันควรที่จะเล่นได้ทุกคนอะไรเงี้ยมันเป็นของคนไทยทุกคนทีนี้มันก็เลยมีการต่อต้านกันมีการสู้กันระหว่างกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เป็นจริงๆก็เป็นเพื่อนวัยเด็กกันนะก็คือมีคุณพีชเจแปนพี่นิกกี้มีพี่เติ้ลเนี่ยครับเขาก็จะเป็นเหมือนแก๊งที่เราเองก็เคยรู้จักตอนเด็กๆแต่ว่าพอโตมาแล้วมันเหมือนอยู่คนละฝั่งกันเราก็เป็นทหารที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยมันก็จะมีปมบางอย่างในวัยเด็กด้วยที่ทำให้เราต้องมาแบบต่อสู้กันมาเพื่อมาเพื่อเอ่อเราก็จะห้ามเขาเองก็อยากจะเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเป็นการต่อสู้กันเชือดเฉือนกันอะแต่ว่าภายในมันก็จะเป็นหนังที่ค่อนข้างมีความอารมณ์ดีอยู่ในนั้นประมาณนึงคือมันมันก็จะหลายๆรสนะฮะ เป็นทหารนะครับ ก็เป็นทหารที่ ที่วัยรุ่นน่ะ แต่ว่าแบบเหมือนไฟแรงอะครับ เป็นคนที่ผมว่าก็มันก็ดุ ๆ หน่อย ใช่ ที่ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ มี มีปณิธานอะไรแล้วมันจะแบบ มันจะต้องตามนั้นน่ะ ใช่ครับ เป็นคนค่อนข้างเด็ดขาด แล้วก็เด็กมีปมหน่อย ๆ อะครับ <chuckles> ใช่ครับ ก็ท้าทาย จริงมันยากสำหรับผมตอนที่มันเป็นทหารเนี่ยแหละครับ คือผมว่าถ้าไม่ใช่คน ถ้าเป็นคนอื่น ที่ไม่ใช่พี่เจแปนก็คงไม่มีใครเอาผมมาเล่นเป็นทหารหรอก ผมดูไม่ ไม่เป็นทหารเลยอะ ก็เลยน่าจะเป็นสิ่งนั้นนะครับที่ยากคือความคาแรกเตอร์อะไรพวกนั้นนะ ก็ยากสำหรับผมเหมือนกันนะแบบพวกดนตรีไทย เพราะเราไม่ได้ เราไม่ได้ฟังเยอะ แล้วเราไม่ ไม่ได้เล่นดนตรีไทยด้วยอะครับ ใช่ แต่มันก็จะมีความ สวยงามที่ ที่เราต้องเรียนรู้อะครับ แล้วก็ ก็เป็นสิ่งที่เราควรที่จะภูมิใจอย่างเงี้ย เป็นโอกาสที่ดีสำหรับผม เพราะว่าถ้าไม่ได้เล่นหนังแบบอยู่ๆให้ผมขึ้นมาลุกขึ้นมาตีระนาดเนี่ย ผมคงไม่ทำแน่นอนนะครับ เหมือนแบบไม่ ไม่ใช่ว่าอะไรเลย คือเหมือนเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่ในวงโคจรชีวิตเรา ผมไม่รู้ ผม ผมพูดเอาแบบตามที่ผม ผมเป็นผมแล้วกัน ไม่ใช่ตัวละครอะ ถ้าให้ผมมองนะ ก็คงเป็นความน่าหงุดหงิดอะ น่าหมั่นไส้ บ้าๆหน่อยอะ มีแต่คำด่าทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ก็มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อ รักจริงแล้วกัน แบบปากไม่ค่อยตรงกับใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เออ มันจั๊กจี้จังเลยไม่รู้เหมือนกัน
ฉันเข้าใจนายนะเผ่า แต่นายไม่มีสิทธิ์ห้ามใครให้เล่นดนตรีปะ
คนอย่างไอ้เชิดมันไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะมันมีพร้อมทุกอย่าง
พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
ฉันก็แค่ทำตามกฎหมายห้ามเล่นดนตรีไทยก็เท่านั้น
จริงๆเราก็เจอกันเรื่อยๆอยู่แล้วครับ แบบก็อาจจะแค่ยังไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายหนังด้วยกันเท่านั้นเอง ไม่เจอนานเขาก็หล่อขึ้นนะครับ เท่ขึ้น ใช่ ดูมีมาด ดูเป็นผู้ใหญ่อะ เอ่อ น้องโจริญก็เล่นเรื่องแรกเขาก็ตั้งใจมาก แล้วก็เขาก็ทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นคนที่แต่งตัวแบบนี้แล้วแปลกตาเหมือนกัน เพราะว่าเราก็จะเห็นเขาเป็น เป็นเกิร์ลกรุ๊ปใช่ไหม พอมาแบบแต่งตัวที่มันจะย้อนยุคนิดนึง เขาก็ดู ดู ดูแบบแปลกตาดีเหมือนกันครับ ก็มีนะครับ ส ถ้าของผมเนี่ย ผมชอบตอนที่ผมได้แบบยิงปืนอะ มันจะมีแบบฉากที่ยิงปืนใหญ่มั้ง คือปืน ปืนทั่วไปอะ มันเราเคยเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นยิงแบบบาซูก้า ซึ่งก็ยิงเอฟเฟกต์จริงๆด้วยนะ ซึ่งมันก็แบบ เออว่ะ เจ๋งดีว่ะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นปืนเก่าด้วย ผมก็ไม่ได้ชอบหลงใหลการยิงปืนอะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็อย่าง อย่างว่าแหละ ถ้าแบบไม่ได้มาเล่นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ย ผมก็คง ไม่ได้ยิงอะ คือเท่าที่ผมเห็นส่วนใหญ่เวลาเขาเล่นหนังแบบกัน เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ค่อยยิงจริงกันแล้วนะ เหมือนไปใช้เอฟเฟกต์ใช้ ซี จี กันอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้เขาแบบ เขาอยากเท่ไง อยากได้คอนเทนต์ไง โอ s คูล อ่ะ เขาก็เลยแบบให้ผมยิงจริงเลย ก็ ก็ตื่นเต้นเสียงดังด้วย แล้วก็มันแบบเวลามันปืนมันถีบอย่างเงี้ยมันตกใจอะครับ เราก็ต้องทำเป็นเหมือนเรายิงมาเป็นล้านรอบแล้วอะ คือเป็นทหารอะนะ ที่ผมรับเล่นเพราะว่ามันเหมือนเราได้อยู่กับเพื่อนนะฮะ เพราะว่าหลายๆคนในเรื่องเราก็เจอกันอยู่แล้วสนิทกันอยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วก็เลยแบบ เออดี พี่ พี่แปรเป็นผู้กำกับเดี๋ยวเราก็อยากแบบ เราอยากไปอยู่ตรงนั้นอะ เราอยากเห็นเขากำกับหนังอะ ผมก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็สนุกดี มันเหมือนไปเที่ยวไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนอะ ไม่รู้เหมือนกันผมคิดอย่างนี้นะ ผมว่านั่นก็น่าจะเป็นความสนุกที่สุดสำหรับผมแล้วอะ
แค่พวกเราได้กลับไปเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะก็พอแล้วครับ
ถ้ามึงแน่จริงเข้ามาสิวะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ
ผมว่าเรื่องนี้มันก็ มันเป็นเรื่องที่มีเขาเรียกว่าอะไร มันก็มีเรื่องราวที่มันก็เข้มข้นนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ มันเป็นหนังที่ไม่เครียดอะ ผมชอบตรงที่มัน มันมีความอารมณ์ดีของ ของ director ที่เขาแบบเขากลั่นมันออกมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ผมว่ามันเป็นหนังที่ ก็เป็น passion ของพี่เจแปนนะ มันเหมือนถ้าเขาเลือกเกิดได้เขาคงอยากเกิดยุคนั้นอะ เออ มันเหมือนเขามีความวินเทจอะไรบางอย่างในตัวเขา ผมไม่อยากพูดคำว่าเขาแบบเขาแก่นะ แต่ว่าแบบเพราะเขาไม่ได้แก่หรอก แต่เขาแค่แบบเหมือนเขามี passion อะไรกับยุคที่มันแบบไทยเดิมหน่อยๆอะ ผมก็เลยแบบ ดีนะ มัน มันก็แบบเป็นหนังไทยที่แปลกตาดีอะไรสำหรับผมนะ ก็ฝากภาพยนตร์เรื่องศึกค้างคาวกินกล้วยด้วยนะครับ ใน วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ จะเป็นวันแรกนะครับ ที่ออกฉายในโรงภาพยนตร์ ก็สามารถไปติดตามกันได้ในทุกๆโรงภาพยนตร์เลยครับ แล้วพบกันใหม่ใน TODAY Play นะครับ
ขอเชิญทุกท่านพบกับสุดยอดมือระนาดอันดับหนึ่งของโลกณบัดนี้
ไม่ควรมีใครถูกทำลายเพราะเล่นดนตรีหรอกนะเผ่า
ก็มันเป็นกบฏ ทำผิดกฎหมายยังไงก็ต้องโดน ไปจับไอ้แก๊งตัวตลกมาให้ได้ ถ้ากูเจอพวกมันเมื่อไหร่กูถล่มพวกมันราบคาบแน่
พวกแม่งมีกันโคตรเยอะเลยเราจะสู้พวกมันได้จริงเหรอวะ
ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เราแค่ออกไปทำให้คนเขาเห็นว่ายังมีคนที่กล้าเล่นดนตรีไทยอยู่
อีสิง มึงทำเหี้ยอะไรเนี่ย เราจะทำให้คนหันกลับมาสนใจดนตรีไทย ด้วยรถแห่คันนี้เว้ย <laughs>
เฮียในสเก็ตอย่างเท่ของจริงแม่งอย่างเฮียเลย
โทษครับพี่ครับ มันก็ตามงบครับพี่
ฉันเข้าใจนายนะเผ่า แต่นายไม่มีสิทธิ์ห้ามใครให้เล่นดนตรีปะ
คนอย่างไอ้เชิดมันไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะมันมีพร้อมทุกอย่าง
พวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้หรอ
ฉันก็แค่ทำตามกฎหมายห้ามเล่นดนตรีไทยก็เท่านั้น
ว่าให้เวลาอีกสามวันนะที่ยังตามจับไอ้พวกแก๊งกบฏไม่ได้ใส่หัวออกไป
ยิง
เก็บหายแล้วจะรวย เฮ้ย นี่แกงค้างคาวกินกล้วย
พวกเราแก๊งค้างคาวจะมาขอท้าดวลมือระนาดอันดับหนึ่งที่นี่
มาเลยพวกไอ้แก๊งค้างคาว
ฉันมีคนที่จะช่วยนายได้
จัดหนักพวกมันไปเลยรับทราบครับ
ไอ้เหี้ยรถถังอยู่ข้างหน้ามึง
แค่พวกเราได้กลับไปเล่นดนตรีไทยเหมือนเดิมอีกครั้งอ่ะ ก็พอแล้วครับ
ถ้ามึงแน่จริงเข้ามาสิวะ
มึงท้ากูเหรอ
เออ